สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มีคำถามเกิดขึ้นในใจเนาะว่า ถ้าเกิดว่ามันหาอนุพันธ์ได้แล้วเนี่ย มันจะหา integrate ได้ไหมนะเราก็เลยลองสมมุติฟังก์ชันมาตัวหนึ่งเนาะก็คือการ integrate ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ของฟังก์ชัน e กำลัง x และลองให้มัน integrate ดูว่ามันจะสามารถเอาคำตอบมาได้ถูกต้องไหมนะ ผมก็เลยบอกว่า teach me how to evaluate the definite integral ตัวนี้เลยนะแล้วก็มันก็จะอธิบายมานะแล้วก็มานั่งอ่านบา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 แล้วก็ตัว Gemini Advanced เนี่ยมันก็จะสอนเรา step by step เลยนะว่าเอ้ยตั้งแต่ integrate คืออะไร integrate ยังไงนะแล้วก็ integrate การใช้ calculus นะอันนี้คือ fundamental theorem of calculus มาเป็นตัวนี้ และหลังจากนั้นก็มีการ evaluate ค่าออกมา และก็ให้คำตอบออกมา ซึ่งคำตอบก็ถูกต้องนะครับ e ลบ1เป็นคำตอบของการ integrate integrate ก็คือการหาพื้นที่ใต้ curve เนาะก็คือ curve e กำลัง x นี่แหละนะมันเป็น exponential function นะแล้วก็หาพื้นที่ระหว่าง 0 กับ 1นะมันก็หาออกมาให้เรา โอ้โหมันเป็นอะไรที่ amazing มาก ๆ เลยนะ มันสามารถที่จะสอนเราได้ด้วย ผมว่าเด็กก็ยังยากอยู่นะ ก็ต้องมีคนไกด์นะว่า เอ้ย มันคืออะไรอะไรยังไง ก็ต้องการคนสอนอยู่ดีนะ คุณจะไปพึ่ง AI อย่างเดียวก็คงยากอยู่